สวัสดีครับ วันนี้อากาศหนาวมากเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ อยู่ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับผมวันนี้วัวเยอะมากครับ บามันสายหูก็มีนะครับ ชาโรเล่ไม่ค่อยเยอะนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเพียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้หน่อยนะครับ สายบามันถูกใจแน่นอนครับผมสำหรับตลาดที่นี่นะครับ ตลาดส้มป่อยน้อยนะครับ วัวก็ประมาณ1,000 กว่าตัวนะครับวัวเยอะมาก โอเค หนาวมากวันนี้
เอาเลย
เสียเปิดตัวเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้ร้อยหนึ่งเก่าร้อยหนึ่งเก่า
เอาแกคุยโทรศัพท์อยู่ไม่เป็นไรครับ
นกไก่โคราชบ่มีบอกกินแต่กันนะ
เดี๋ยวดูตัวใหญ่หน่อย ตัวใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
บอกว่าโคราชบ่มีบอกมัน
27,000
27,000ผสมมายังครับ
ยังไม่ผสม
ยังไม่ได้ผสมเนาะ27,000นะครับผม มีลูกมากี่ตัวครับตัวนี้
ลูกสอง
ลูก2ตัวต้องขออภัยนะครับอาจจะยืนเบียดกันนิดหน่อยนะครับผมนี่ครับ มีลูกมาแล้ว2ตัวนะครับ 27,000ครับผม ฝั่งนู้นเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้27,000
ฝั่งนู้นก็27,000เหมือนกันอ๋อ เดี๋ยวไปให้ดูนะครับวัวเยอะมากครับวันนี้ โอ้อ้วนตับเลยตัวนี้ อ๋อมันดุใช่ไหม โอเคครับ ฝากเบอร์ไว้หนะครับเผื่อมีคนชอบครับ
093
093
775
775
5098
5098ขอบคุณมากเลยครับ ตัวผู้ออกแล้วครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้ พอเห็นไหมครับ เดี๋ยวมาดูรุ่นน้อยหน่อยครับผม อ๋อรุ่นน้อยที่ตัวเท่าไหร่นี่
รุ่นน้อยนี่
อ๋อเจ้าของไม่อยู่ป่ะ
60 60
อ๋อ เจ้าของไม่อยู่
6,000 6,000
6,000ป่ะอ๋อเขาเปิดไว้6,000นี่ครับ แต่ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหนเด้อ
ก็จะขาย5,000
นี่ครับ
ฮะ
กี่เดือนแล้ว
8 เดือน8 เดือน8 เดือน
8 เดือนแล้วบ่
ฮะ
<laughs> งวด3 เดือน
เนี่ยทั้งว่า 8 เดือน3 เดือนแม่นบ่
<laughs> ตา เสียเลย ของตาอยู่ไหน
ของผมอยู่โน่นโน่นเขาขายอยู่โน่น
อ๋อนั่นบ่ อ๋อครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอ้ตัวผู้ตัวผู้ โอ้ตัวนี้เท่าไหร่ครับนี่ป๋าเท่าไหร่
35,000
35,000นี่วัวสาวบ่ป๋า
หัวสาว
วัวสาวบ่นี่ อ้วนๆนะครับผม อ้วนๆหนาๆดูครับผม นี่อ้วนๆหนาๆเดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้
หอยตะออก
โอ้ เดินค่อนข้างลำบากนะครับ ให้ดูท้ายโอ้โหดูกกหาง โอ้อ้วนมากครับ อาจจะย้อนแสงนิดนึงครับต้องขออภัยนะครับ คือมันแทรกไปทางนู้นไม่ได้จริงๆครับ ได้แล้วได้แล้ว นี่เห็นนะ เป็นไงครับ30,000 กว่า เคยมีลูกมายังป๋าตัวนี้
ยังครับยัง
ยังเลยใช่ไหม ฝากเบอร์ไปหน่อยครับผมมีคนชอบครับ
064
064 045 9251ขอบคุณครับ
045 9251
โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ อาหารวัวนะครับผม250 บาทนะครับต่อกระสอบ อันนี้ให้แม่พันธุ์กินนะครับ อาหารไม่มีสารเร่งนะครับผม ไม่ใส่สารกันบูด ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับ นี่ดูครับผมเนื้ออาหารสวยมาก สำหรับตัวนี้นะครับโปรตีน 18% นะครับผม กินได้ทั้งแม่พันธุ์นะครับผมลูกวัวพ่อพันธุ์ก็กินได้ เอาเป็นว่านะครับผมกินได้ตั้งแต่วัวแรกเกิดเลย ไม่มีผลเสียแน่นอนสำหรับอาหารบางตัวนะครับ อาจจะใส่สารเร่งหรือว่าใส่พวกสารเคมีต่างๆนะครับแต่สำหรับตัวนี้คือไม่มีเลยนะครับ โปรตีนสูงด้วยเลี้ยงวัวต้นน้ำเนี่ยเหมาะมาก เพราะว่าแม่พันธุ์ของเราเนี่ยสำคัญจริงๆครับ นี่อันนี้ผมก็ให้แม่พันธุ์กินนะครับ กินดีมาก ส่งฟรีนะครับผม ทั่วภาคอีสานครับ เก็บเงินปลายทางด้วย ไม่ต้องกลัวเลย มั่นใจได้เลยกับ FTN ฟาร์ม ครับ โอ้แม่ลูกเยอะครับวันนี้ ป๋าแม่ลูกพูดเท่าไหร่ครับ
27,500
27,500ครับดูการจ่ายลูกครับ ลูกตัวผู้ครับผม นี่กี่เดือนแล้วป๋าตัวนี้
หาเดียนแล้วมั้ง
5 เดือนเนาะตัวใหญ่นะเนี่ย5 เดือนครับ ตัวใหญ่เด้อ ตัวผู้รอความสูงแม่ประมาณ140เนาะ
สอง
มีลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับ นี่ มีลูกมาแล้ว2 ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ โอเค นี่ครับฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
17,500
ฝั่งนี้ 17,500ฝั่งนี้เป็นแม่สาวนะครับ
แม่สาว
17,500นะครับ ความสูงก็ประมาณ140บวกครับผม หัวสาว เดี๋ยวพาดูฝั่งนี้ เห็นสีชัดหน่อยครับ นี่ครับ เดินต้องระวังด้วยนะครับ วัวเยอะครับวันนี้ โอเค ตัวผู้นะครับผมจ่ายลูกดีนะครับ เดี๋ยวให้แกฝากเบอร์โทรหน่อย โอเค ป๋าฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
063
063
520
520
6818
6818ขอบคุณมากเลยครับเผื่อมีคนชอบนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับ โอเค โอ้นี่วัวสาว ขายแล้วมั้ง ป๋าขายแล้วบ่ ขายแล้ว อ๋อยังเท่าไหร่นี่ 16,000ป๋าเปิดไว้ 16,000ครับวัวสาว ความสูงประมาณ140ครับ อาจจะย้อนแสงครับผม คือมันเดินลำบากจริงๆครับ <laughs> เดินค่อนข้างลำบากนะครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ โอเคครับให้ดูฝั่งนี้ครับ มัวแต่ระวังหลังครับผม นี่ ให้ดูถึงเล็บเลย โอเค หมื่นกว่าหมื่นกว่า ป๋าฝากเบอร์ไว้หน่อยครับป๋าเผื่อมีคนชอบครับ
081
081
065
065
0477
0477ป๋ามาจากไหนครับเนี่ย
ราศี
ราศีคนราศีสไลด์ สายบามันต้องที่นี่เลยนะครับ มีแต่บามันเลย บามันบามันเยอะๆ โอ้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย เสียครับขอถามราคาเลยอ้วนๆนำๆอันนี้เท่าไหร่ครับ
28,000ครับ
28,000นี่ 28,000ครับ อันนี้คุณมาไหมป๋า ไม่ได้คุณเลยธรรมชาติเลยใช่ไหมโอ้เลี้ยงวัวอ้วนมากเลย ครับผม มีคนมาให้ในตลาดบางอย่างตัวนี้
ให้23
อ๋อให้แล้ว23อ๋อให้ในตลาดแล้วนะครับ23นะครับ อ้วนอยู่ครับผม23 23ฝั่งนี้เหรอครับวัวสาวบอก ฝั่งนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้10,000
10,000 หมื่นถ้วนบอก
ครับ
ฝั่งนี้หมื่นถ้วนนะครับ นี่วัวสาว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ ต้องแจ้งแบบนี้ว่าเดินลำบากนะครับผมป๋าเดินได้เลยป๋า นี่ครับ วัวเยอะจริงครับ หมื่นถ้วน มาแล้วสีแดงแดง น่าซื้ออยู่ครับผมน่าเลี้ยงอยู่ ความสูงประมาณ130ครับ อยากให้ดูฝั่งนี้ อาจจะย้อนแสงนิดนึง โอเค ป๋าฝากเบอร์ไว้หน่อยเผื่อมีคนชอบครับป๋า
098ครับ
098
201
201
8615
8615
ครับ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมพาไปดูตัวผู้นะครับ ไม่รู้ของใครนะครับ นี่โอ้ สวยเด้อสวยเด้อนี่ครับ พามาเซาะพามาแซะจนเจอ ไม่รู้เจ้าของอยู่ไหน โอ้โหหล่อไหม หล่อนะครับผม หล่อมากเลยตัวนี้ เดี๋ยวหาเจ้าของแป๊บหนึ่งเสียของใครเนี่ยหล่อๆแบบนี้
18,500ครับ
18,500ใช่ไหม นี่ครับผม18,500อายุประมาณเท่าไหร่แล้วครับ
7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าเผื่อมีคนชอบครับฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
088
088
712
712
4359
4359ครับผมลูกหลอดไหมตัวนี้ ลูกหลอดไหมตัวนี้ ลูกพ่อไหนครับ
อเมริกา779
อเมริกา779นะครับดูครับ สวยนะครับตัวนี้
18,500ครับ
ราคาทันทีแจ้งเลย 18,500 บาทนะครับ ต่อรองได้นะครับผมราคานี้นะครับ งามอยู่งามอยู่ ความสูงประมาณ125ครับ ลำตัวนี่หนาปักเลยนะ หนาจริงหนาจริง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย เดินค่อนข้างลำบากครับ โอ้โห ไม่รู้จะเดินไปทางไหนดีครับ ป๋าตัวน้อยเท่าไหร่
ตัวไหน
นู่นน่ะตัวผู้
นั่นบ่ ตัวหุ่นบ่
เฮ้ยตัวนี้ตัวเนี้ย
7,500ครับ
7,500 บาท
ครับผม
กี่เดือนแล้วครับ
5 เดือนครับ
5 เดือน
ครับ
โตแน่นอนใช่ไหมตัวนี้
ครับ
นี่ตัวนี้ 7,500 บาทนะครับฝั่งนี้ล่ะ ตัวขาว
เอา13,500
ตัวขาว 13,500
ครับผม
ตัวนี้เคยมีลูกมายังครับ
ยังครับ
ยังใช่ไหมเป็นวัวสาวเลย
ยังครับ ตัวสาว
วัวสาวนะครับ ความสูงประมาณ140ได้เลยนะครับตัวนี้ เอามาแค่นี้บอกครับวันนี้
ครับผม
พอดีมันแทรกไปดูตัวเล็กไม่ได้นะ อยากให้ดูมากเลย นี่ตัวน้อยๆอยู่ มุมไม่ค่อยดีนะครับ แต่สวยพอใช้ได้นะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ลูกทับตัวเหรอหรือว่า
ครับตัวครับ
อ๋อเป็นลูกทับตัวนะครับตัวนี้
ครับผม
ฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
062ครับ
062
142ครับ
142
3362
3362เผื่อมีคนชอบนะครับผม นี่ครับ เท่าไหร่นะตัวนี้
6,500
6,500ต่อรองได้เนาะ
ครับผม
ครับ นี่ ครับ เสียผมขอถามตัวใหญ่นี้เท่าไหร่
35บ่ครับเมียท้อง
35แม่ท้องอ๋อ
เบล
35,000นะครับแม่ท้องนะครับผมตัวบักใหญ่เลยเด้อ ใหญ่มากใหญ่มากตัวนี้ ความสูงประมาณเท่าไหร่ครับเสีย
บ่450อยู่บ่ครับ
บอเป็น450บอนี่นะครับผมมีลูก
150บวกอยู่ดอก
150บวกเนาะ มีลูกมาแล้วกี่ตัวครับตัวนี้
ลูกสอง
ลูก2ตัวโอ้ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่จริงใหญ่จริง500 โลบวกนะตัวนี้เนาะ
ครับ
เผื่อมีคนชอบครับ
ติดตาเอาเบอร์เพิ่นเนี่ยนี่งัวเจ้านี่เอาเบอร์เพิ่นเนี่ย
งัวเจ้าบอกเป็นยัง
เอามาเพิ่มมือกันนะครับ098
098
095 1575
095 1575ท้องกี่เดือนแล้วครับ
ของ3 เดือนครับ
ผสมหลอดไหม ท้องแล้ว3 เดือนครับผสมหลอดด้วยผสมพ่อไหนครับสายหูไหม
สมมามันครับ
บามันโอเคผสมบามันครับ ตัวใหญ่ๆเด้อ150บวกครับ โอ้ตัวนี้สวยครับ โอ้งามงามงาม วัวงามหลายครับที่นี่ เดี๋ยวให้ดู โอ้โห F3 ด้วยครับ มาป๋าเนาะ ป๋างามไหมป๋า อ๋อวัวจากฟาร์มครับเห็นไหม เดี๋ยวให้ดูแบรนด์ AAF โอ้โหงามมาก ถ้าเป็นตัวนี้เมื่อก่อนก็หลักแสนครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ โอ้โห2ตัว วัวฟาร์มใช่ไหมเสีย คู่นี้เท่าไหร่ครับเสีย เจ้าของคนนู้นเหรออ๋อ โอ้โห คู่งามคู่งาม อ๋อเสียเป็นเจ้าของอยู่ฝั่งนี้เสียคู่นี้เท่าไหร่
คู่นี่70,000ครับ
คู่นี้70,000นะครับ คู่นี้นะครับผม70,000นะครับผม เดี๋ยวให้ดู โอ้โหมาจากฟาร์มเดียวกันเลยนะครับ งามงามครับตัวนี้ F2 ครับผมเห็นไหม บามัน F2 หัวล้นๆโอ้โห ถ้าเป็นทรงแบบนี้นะครับผมเมื่อก่อนถ้าท้องครับ มีเป็นแสนครับ โอ้ดูตัวนี้ครับผม สวยจริง เบอร์โทรตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ งามงามงาม งามอีหลี โอเคครับ โอ้แม่โครงชาลูเล่ครับ เดี๋ยวดูแม่โครงหน่อยไม่รู้ของใครนะครับ โอ้โหน่าคุ้นมากเลยตัวนี้ ใช่ไหมเสีย3 เดือนก็อ้วนแล้วของใคร
บ่เห็นงวด
หาเจ้าของไม่เจอเลยครับ โอ้โหว่าจะทำราคาสักหน่อย น่าไปคุ้นอยู่ครับผม ชาโรเล่โครงใหญ่ๆครับผมเฟรมใหญ่ๆลำตัวนี่ยาวมากเลยนะ ถ้าอ้วนไปนี่โอ้ไปอีกเยอะเลยน้ำหนัก ขอเจอเจ้าของเด้อ
บวกอีกบวกอีกเนี่ยบวกอีก บวกอีกผมจะขายให้บวกอีก
เอา บวกอีกบวกอีก
อ๋อ18,000ผมขายมาได้
18,000ขายยังบ่ได้เด้อ
ขออีกแน่จังเลย
เดี๋ยวให้ดูวัวนะครับกำลังต่อราคาอยู่นะครับ
โอ้ยคนกินเหล้าเนาะ
กินเหล้าบ่เล่น
กินเหล้า
โอ้
ฮะ4:30จะกินได้เฮ็ดของมาไหม
เดี๋ยวของเขาจะไม่กินแล้วมันสิลวง
งูลวงลวง นี่แต่พวกขับรถมาได้เลยมานะ
ต่อกันอยู่ที่เท่าไหร่ครับป๋า
ตัวนี้เพิ่นให้1,000 10,000
10,000
เออ
นี่ครับ
แต่ว่าเจ้าของอยากได้3,000
ปล่อยไปเอามือนั่นเขาว่า
เจ้าของอยากได้สัก13,000เนาะ
ครับผม
ครับ
ก็โปนมมา
นี่
เนี่ยโอ้ยนั่นบ่
วัวสาววัวสาวเด้อ
แนวเจ้าเบาทั้งหมด
3ในบ่อ2ตัวน่ะ20,000
ให้แกต่อราคาไปครับ
เราจะบ่พอ
เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ชาโรเล่ก็พอมีบ้างครับ แต่น้อย แต่มีน้อย โอเค ไม่รู้วันนี้จะเจอพ่อสนองหรือเปล่านะครับ ป๋ามาซื้อบ่วันนี้มาขายบ่
โอ้ไม่ได้ขายหรอก
มาซื้อ วันนี้ราคาเป็นไงป๋าคนเดินซื้อ เป็นไง เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ โอ้ตัวผู้น้อยๆ ตัวผู้น้อยเท่าไหร่ครับเสีย
บาท10,000ครับ
10,000นี่ตัวผู้กุ๊กปุ๊กปุ๊ก น่ารักน่ารักครับผม
ลุงพล
ไหนพ่อสนองมาอยู่บ่
เราจะหนีบ่
อ่ะ
มาเสียวคุย
เออ
บ้าน
พ่อสนองแกไม่อยู่บ่
บ่ครับ
อ๋อ สนองเสียงรอ โอเคครับเก็บเปิดไว้10,000ครับให้เก็บต่อราคาไปครับ เดี๋ยวมาดูคู่แม่ลูกหน่อย คู่แม่ลูกงามๆป้าครับเท่าไหร่ครับคู่นี้ เท่าไหร่ 30,000ถ้วน
ขายนี่
ไปเลยครับไปเลยครับ
ยางบาทคักดอก
คู่นี้นะครับผม30,000ครับ ลูกตัวผู้ครับผมหล่อๆนะครับ สีแดงๆดูหลังนะครับ หลังเป็นแผ่นกระดานเลยนะครับ จ่ายลูกดีนะเนี่ย นี่ครับความสูงแม่ก็ประมาณ140ครับผม
ลูกสาม
แม่มีลูกมาแล้ว3ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับ นี่ครับกี่เดือนแล้วป๋าตัวนี้ โอ้ดูหลังนะครับผมเห็นไหม
4 เดือน
4 เดือนโอ้ตัวใหญ่ครับ แกเปิดไว้30,000เด้อ ตัวผู้รอๆครับ30,000ถ้วน ต่อรองได้นะครับ อย่าดื้อหลายฝากเบอร์ไว้นะครับ
061
061
243
243
1136
1136ขอบคุณมากเลยครับเผื่อมีคนชอบนะครับผมโทรมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อยแป๊บนึง โอ้นี่ งัวสาวงัวสาว งัวสาวเท่าไหร่พ่อ
บ้านอยากได้18,000ครับ
18,000นี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ครับผม ประมาณ7 เดือนนี่แหละครับ
7 เดือน
ครับ
7 เดือนครับความสูงก็ประมาณสัก130เนาะ
ครับผม
ครับผมหนังย่นๆครับผมเห็นไหมสีแดงๆมีแต่คนเล่นวัวแดงเลยครับแถวนี้ครับผมโอ้โหวัวแดงทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับ
พ่อจำเบอร์โทรได้ไหม
บอครับบ่มีครับผม
อ๋อบอมีขอบคุณมากเลยครับ
ครับ ครับ
วันนี้ถือว่าราคาเป็นอย่างไรบ้าง
โอ้ยบ่เลยครับ
บ่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ
ครับผม คนมาหาซื้อน้อยใช่ไหม
ครับครับ
โอเค
มาครับมา
มา เด้อมาเด้อ <laughs> นี่ครับ
เอาก็ลงม่วงมาไปขายเลย
เฟรมใหญ่ๆ พอเปิดเท่าไหร่ครับ
28,000แบนแล้ว
28,000เดี๋ยวให้ดู เปิดไว้28,000เด้อ ตัวใหญ่ๆ145บวก นี่ครับ28,000ครับผม อันนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ เอาเลยครับ เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ครับ เดินค่อนข้างลำบาก145บวกครับเปิดไว้28,000มีลูกมาแล้วกี่ตัวนะพ่อ
ของตัว
มีลูกมาแล้ว2ตัวเนาะ
บอยตัวท้องอยู่ในท้องเนี่ย
ตัว2อยู่ในท้องเลยเป็นวัวท้องใช่ไหม
ครับ
ท้องแล้วกี่เดือนครับ
5 เดือน
ท้องแล้ว5 เดือนด้วยโอ้โหผสมบราห์มันเนาะ
ครับทับตัว
อ๋อทับตัวมาเนาะฝากเบอร์ไว้หน่อยครับ
086
086
787
787
2464
2464ขอบคุณมากเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ เดี๋ยวผมไปดูบรรยากาศสักหน่อยนะครับ นี่วัวเยอะมากวัวเยอะมาก โอเค เดี๋ยวมาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับ